สวัสดีครับวันนี้เรามารับนกที่ลพบุรีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันว่า วันนี้ผมจะได้นกอะไรบ้างนะวันนี้เหมาหมดบ้านเลยนะครับอ่ะนี่เป็นอาจารย์ไว้สวัสดีครับอาจารย์ไว้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวผมให้อาจารย์เขาแนะนำแล้วกันนะครับว่า
ครับสวัสดีครับ
นกวันนี้ทั้งหมดที่ผมมารับเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมตัวแรกเลย
อ่าตัวแรกจะเป็น จะกึ่งสร้อยรอบคอ
อ่ะ
ประมาณนั้นครับแต่ไม่ไม่ไม่เย็บนะเพราะผมถอนขนเช็คแล้วปีกว่าแล้วนกตัวนี้ขึ้นเหมือนเดิมปกติ
อืม อืมอ๋อสร้อยคอมันจะเหมือนสร้อยแล้วคอนะสร้อยสร้อยสร้อยมาชนกัน
สวยครับ ครับมันจะ ใช่ครับสร้อยมาชนกัน
อ่ะตัวนี้ขันขี้กุกมาเลยครับเนี่ย
อ่าตัวนี้กุกเดียวครับ
อ่ากุกเดียวเสียงประมาณ
เสียง เล็กไปหากลางครับ
อ่าเสียงไม่ไปหากลางอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมตัวที่สองกัน
ครับ ตัวสองเป็นนกป่าภูเขา แต่ติดด่างไม่แน่ใจว่าจะด่างป่าหรือลูกผสมแต่สวยแต่เป็นเสียงป่านะ
อ๋อ อืม
เสียงป่าร้อยเลย
น่าจะเป็นนกที่เขาหลุดมาหรือเปล่าแล้วเราไปต่อมาได้เนอะ
อันนี้แต่เป็นเสียงป่าต้องลองฟัง
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไป
ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่เสียงลูกผสมแน่นอน
เดี๋ยวเราไปชมตัวที่สามกัน
ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นนก หัดต่อครับ
อ๋อตัวนี้เป็นหัดต่อประมาณกี่กุกครับเนี่ย
อันนี้สองกุกเว้ย
สองกุกนะครับเสียงประมาณเอ่อ
ครับผม อ่าเสียงเล็กครับตัวนี้
อ๋ออันนี้อันนี้เราก็ฝึกแล้วนะตัวนี้นะ
ใช่ใช่ฝึกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สามกัน ตัวที่สี่
อันนี้ อันนี้จะเป็นนกเอ่อลูกนกประมาณหกเดือนคัดขึ้นมา
อืม ครับ ครับอันนี้เป็นสายไหนครับเนี่ย
อันนี้สายต่อครับ
โอ้มีมีมีอ๋อแล้วก็มีสายธรรมดามีสายคู่อ่างใช่ไหมครับที่เพาะไว้
สายต่อ ใช่ใช่มีคู่อ่างตลอด
นะครับเนี่ยนะกรงเยอะแยะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมพารีวิวให้หมดเลยเพราะวันนี้อ่ามารับหมดเลยหมดบ้านเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวต่อไปกัน
มีหลิวตัน ครับ ตัวต่อไปเอ่อตัวนี้เป็นนกนกหัดต่อเหมือนกัน
อ๋อนกขัดต่อเหมือนกัน
แต่ยังครับผมยังไม่ค่อยได้เฉลยตัวนี้นกยังอายุยังน้อย
อ่ะ อ่ะครับผม
อันนี้เป็นนกต่อเพิ่งปลดอือกมาจากแม่นก
อ ม อืมอันอันนี้อันนี้เราไปผสมไว้
เพราะ ใช่แม่นกตีเลยออกครับ
อืมครับสวยๆเลยนะครับ
ครับ อันนี้เป็นหลิวตัน
ริวตันนะตัวนี้
ครับลูกผสม
อืม
ทำนองป่าเสียงกลางๆครับ
อ๋อ อ่ะลูกผสมเสียงป้าป่านะ
ครับ
ครับ
นี่ตัวเมียหลิวตันครับ
อ๋อตัวเมียริวตัน
ครับผม
อืมเสียงป้าป่าไหนไม่รู้ครับเนี่ย
อันนี้เสียงกลางๆไม่ใหญ่มาก
อ๋อเราทำแม่นกมาแล้ว
ครับผมทำแม่นกแล้ว
อ่ะไปดูริวต่อไปกัน ชุดนี้เป็นอะไรครับพี่อ๋อ
อันนี้มือปืนเขาแขกครับ
อ๋อมือปืนอันนี้มือปืนนะ
ครับ
อันนี้เป็นอะไรเออ
อันนี้จะเป็น เหล่า ตระกูลเจ้ามีชัย
อ๋อของของพี่เก่งเมืองแพร่
ครับผม ใช่ครับเหล่าตระกูลแต่แต่ไม่ไม่ได้ได้มาจากพี่เก่งนะครับได้มาจากต้นสายของเหล่ามีชัย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับแต่เป็นบ้านเดียวเจ้ามีชัยเลย
อ๋อ
คู่นี้
เนี่ยกำลังกำลังฟักไข่นะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้สายต่อดิน
ครับ
อ่ะ เรามาชมตัวต่อไปกัน
นี่เป็นนกต่อป่าครับ
อันนี้เป็นนกป่าต่อป่านะ
ครับผมนกต่อป่า
อืมแล้วอันนี้เป็นชวาต่อ
ชวาต่อครับ
อ่ะแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อันนี้นกลูกนกยังไม่ได้คัดขึ้นกรงครับจะเป็นนกอายุหน่อยห้าหกเดือน
เอ่อเป็นนกประมาณไหนบ้างครับเป็นนกหลิวตันคูอ่างหรืออะไร
อ่าน่าจะมีหลิวตันตัวหนึ่งครับแล้วก็สายกุกสองตัว
อ่า
ครับสายต่อ
อ่าครับผมไปเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันนี่ครับกรงเพาะบานเลยวันนี้ยกไปหมดเลยนะครับเนี่ยชุดนี้ อ่ะ
อันนี้
ชุดนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นแม่นกหลิวตันทำนองป่า
แม่นกหลิวตันอ่า
ครับทำนองป่าไม่มีหลุด
อ่า
ตัวผู้เป็นหลิวตันป่าร้อย
อ่ะตัวผู้หลิวตันป่าร้อยนะ
บางทีครูมีอ่างปนตัวนี้
อ่ะ ครับผม
ครับเป็นนกต่อเก่า
อ่ะตอนนี้จับคู่ไว้แล้วนะอันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับพ่อแม่พันธุ์
อ่ะเราดูเราดูพ่อแม่พันธุ์ต่อไป
อันนี้พ่อนกสองกุกครูอ่างสามคำ
อ่า
แม่อ่างตลอด
อ่ะ
ครับผม
พ่อพ่ออ่างสำคัญแม่อ่างตลอดนะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกรงต่อไปกัน
อันนี้เป็น แม่ลูกผสมพ่อนกป่า
อืม
ครับ
อ่ะ แล้วกรงเนี้ยครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นเทพนมครับ
อ๋ออันนี้เป็นเทพนมนะ
ใช่ครับ
อ๋อมีมีตัวเมียอยู่ด้วยครับเนี่ย
ครับตัวเมียก็เทพนมครับ
อ๋อตัวเมียฟักไข่ในรัง
ครับผม
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นคู่เทพนมนะกี่กุกครับเนี่ยกี่กุก
ใช่ อ่ากุกเดียวครับ
กุกเดียวเทพนมนะ
ครับตัวเมียตัวเมียกุกเดียวตัวผู้เป็นหลิวเฟือง
อ๋อครับเป็นเทพนมทั้งคู่อ่ะ
ครับ อันนี้หลิวตันทั้งคู่ครับ
อันนี้เป็นหลิวตันนะ
พ่อแม่หลิวตันทำนองป่า
อ๋อ
ครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมชุดต่อไปกันมีหน้าบ้านอีกครับไปเดี๋ยวเราไปชมกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกรงนี้กันครับกรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ตัวผู้สามกุกคูอ่าง
ครับสามกุกคูอ่างนะ
ตัวเมียอ่างตลอด
ตัวเมียอ่างตลอดตัวเมียกี่กุกครับเนี่ย
ตัวเมียหน้าสองกุกครับพี่
อ่ะสองกุกนะครับตัวผู้สามกุกนะ
ครับ
ครับ
อันนี้ตัวเมียหลิวตัน
อ๋ออันนี้เป็นหลิวตันนะ
ครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีกหมกทับด้วยนะตัวนี้ ลองลองเปิดดูตัวผมแยกตัวผู้
อืม แม่แม่นกหลิวตันปีหมกซับ
แม่นกแม่นกใช่ครับใช่ครับ
อ่ะครับผมแล้วคู่นี้ครับพี่
อันนี้เป็น นกต่ออาชีพชื่อกล้วย
อืมอันนี้กล้วยนะ
ครับตัวตัวตัวสำคัญในค่ายนี้เลยเนี่ย
โอ้
ตัวนี้ครับ
ข้างล่างนี่เป็นแม่นก
เป็นแม่นกแม่นกสองกุก
อ๋อ
ครับ
ไอ้กล้วยนี่อ่างไหมมีอ่างไหม
ไม่มีเป็นหลิวเฟือง
อ่ะเป็นหลิวเฟือง
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมหน้าบ้านกัน นี่ครับกระทาบาเลยครับกระทา อันนี้เป็นชุด นกต่อเก่าๆใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นนกไหนพี่นกนกนกต่อเป็นโซนนี้
อ๋อนกต่อโซนนู้นใช่ไหมกระทาเยอะนะ
ครับผม ครับ
โอ้โหนี่ครับขุนทองครับมีมีที่นี่มีใบอนุญาตครอบครองหมดนะครับ
ขุนทอง มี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 ใบหมด
อันนี้เป็นซออู้นะอันนี้เราเพาะไว้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมแถบนู้นกัน เนี่ยครับกระทาสวยๆนะอันนี้เชื่องเลยเนาะ
อันนี้เชื่องเลยครับตัวนี้
อืม นะครับวันนี้มาขนเอารถมาสองคันผมว่าไม่น่าจะขนไปหมดเพราะว่าดูแล้วเยอะจัดเลยวันนี้ สองคันเอารถมาสองคันขนไปหมดแน่นอนนี่กระทาที่สวยเลย ใช่ไหมครับ อ่ะแล้วชุดนี้ครับพี่ตัวนี้เป็น
อันนี้อันนี้หลิวตันครับ
อันนี้เป็นหลิวตันนะ
เสียงกลางขัดหนุนดีตัวนี้
อ่ะเรื่องหลิวตันคารม
คารมขัดหนุนครับผม
อ่ะ สุดยอดเลยครับตัวนี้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 เล่นคน
ตัวนี้เป็นนกเล่นคนครับ
อ่ะพี่ลองดีดนิ้วโชว์หน่อย
แล้วว่า อ่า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 
อ่า นี่กี่กุกครับเนี่ย
แล้วว่าอันนี้อันนี้อันนี้กุกเดียวครับ
กุกเดียวเล่นคนนะ
แล้วว่า อ่าครับผม
แม่ครูดีจังเลย
อ่า อ่า
ริมนี้อะไรครับเนี่ยพี่กระทา
กระทาครับผม
อืม กระทาเยอะนะครับที่นี่เนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมแถบนู้นกัน ให้พี่เขาแนะนำ แล้วตัวนี้ครับพี่ตัวนี้
อันนี้ก็เล่นคนครับผม
อ่ะเดี๋ยวพี่ลอง
ฮัลโหลอ่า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 ฮัลโหลอ่า
อ่านี่ก็เล่นคนนะครับ
อ่า
แม่ว่าอยู่คู่กับประทาครึ่งเลยนะ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าฮัลโหลอ่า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 
อืม
อ่า
อ่าแล้วแถบนี้ครับพี่
อันนี้เป็นลูกนกที่เพาะไว้ครับ
ลูกนกที่เราเพาะไว้จากเราแยกมาจากกรงที่ที่แนะนำเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
เอ่อ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อแต่
จะมีมีมีสายอ่างแล้วก็มีหลิวตันอยู่ในนี้
อ๋อมีนกอ่างกับหลิวตัน
ครับผม
เราเราทำปลอกขาทำตำหนิไว้ชัดเจนนะ
ใช่ใช่ครับจะใส่ปลอกไว้
อืม นี่ครับ ชัดเจนเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปชมแถบนู้นกัน นี่ครับวันนี้เรามารับเยอะแยะมากมายนะครับ เอ่อจานเขาให้ทั้งกรงไปเลยนะครับยกกรงไปหมดเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยเอ่อเอารถมาสองคันเที่ยวเดียวไม่น่าหมดนะครับเพราะว่านี่มีกรงใหญ่ๆนี่ด้วยนะครับ ก็ยกไปเลยยกยกไปยกชุดไปเลยนะครับ นี่เลยก็มีพวก เอ่ออันนี้น่าจะหลิวตันหรือเปล่าครับแล้วก็เนี่ย มีเทพนมมี หลากหลายสไตล์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอานกขึ้นรถก่อนเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้รับชมอีกทีนะครับ ได้นกขึ้นเรียบร้อยนะครับนี่เลย หูกันสนั่นเลยนะครับสองคันรถนะครับเต็มๆเลย นี่เลย เดี๋ยวไงผมจะทำคลิปแต่ละตัวให้รับชมนะครับว่า เอ่อเสียงร้องเสียงขันจะประมาณไหนนะครับ นี่ครับ สวยๆเลย หูกันระเบิดเลยนะครับ นี่เลยขึ้นหมดเลย ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์นายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ